ขออนุญาตลุงลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ
ครับ โอเคเลย ครับ
เดี๋ยวอัดพลังลุงเนาะเคาะๆหน่อยได้ไหมขออนุญาตใช้เท้าเคาะๆหน่อยนะลุงนะ
ครับ
ลุงจะได้เดินดีกว่าเดิมนะ
ครับ
ลุงออกกำลังกายทุกวันเลยเนี่ย
ครับ
นี่ลุงมาหาผมกี่รอบแล้ว
รอบนี้รอบที่สี่แล้ว
ผมช่วยฟรีทุกรอบไหม
ครับดีทุกรอบเลยเพราะว่ามัน
เออไม่เอาตังค์ลุงนะ
แต่ก่อนเนี่ยมันร้อยอันนี้อันนี้มันได้แล้วแปดสิบ
โน่ดีแล้ว
ดีขึ้นแปดสิบ
ดีขึ้นแปดสิบแล้วนะโอเคเนี่ยลุงมาก็เราก็ช่วยตลอดชีวิตอยู่แล้วบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
ครับ ครับ
เอออ้าวลุงลองเดินดูสิโล่งกว่าเดิมไหมลุงก็ออกกำลังกายทุกวันเนี่ย
ครับ
เจอลุงได้ที่เดอะปาล์มแจ้งวัฒนะ
ก็ เบาดี
ชัยพฤกษ์โล่งไหมลุงดีไหม
โอ้ยเบาเบาขึ้นเยอะเลย
เบาขึ้นเยอะนะว่างๆแวะมาอีกนะลุงนะ
ผมก็เดินหกจากนี้มานี่หกรอบ
โอ้โห
ผมก็พัก
โอ้
แต่ตอนนี้เดินสิบรอบ
โอ้โห
ได้เลยไม่ต้องพัก
เอ
ตั้งแต่บีบมาเนี่ยผมเดินได้เลย
อ มาหาผมได้ตลอดนะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวผมน้ำมนต์ให้ป๋ามาป๋ามาทั้งคู่น่ะจะได้แข็งแรงลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสอง
โอ้ลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบแปด
หกสิบแปดโอ้เจ็ดสิบเกือบเจ็ดสิบทั้งคู่โชคดีนะป๋านะมีอะไรเรียกใช้บริการได้
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ